ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้มา กรีดนาคือเก่าครับอาทิตย์นี้ครับ เหลือแต่เก็บงานว่าซั่นหัวหน้าว่า เหลือ ปรับหาบครับ ถมหลุมอึ่งว่าซั่นหัวหน้าว่า <laughs> อยู่กับ ฟอร์ดหกพันสิบหัวหน้าโชคสุราครับ คันเก่าคันเดิม เพิ่มเติมฝุ่นสามารถครับความไง ฝุ่นหลายครับ หินทราย
บ้านเอาจริงนะนี่สิจับระดับน้ำเด้อ
หัวหน้าว่าทันเอาว่าซั่น เหลือจับระดับน้ำ อันนี้ เกรดเพิ่นว่าปรับหาแนวว่าซั่นครับ ว่าเรา สิเอาสิ อันนี้ส่ำใด ครับผม เป็นใดมาเก็บงาน ฝีมือดีบ่ครับ หัวหน้าทีมงาน นั่นเหลือเหลือนั่นมันก็จะเป็นแง่ ใส่คู่แท้ครับเก็บตีน พาเฮ็ดหยังอีกน้อบาดนี้ ว่าแม่นหาบคักแล้วหัวหน้า พาเฮ็ดหยังบัด
ฮะ
เฮ็ดหยังบัด
เมียเบิ่งกับว่ามันหาบอยู่แล้วบ่เชื่อเจ้าของเลย
<laughs> เราบ่ได้ปลูกเรือนเด้ <laughs>
นะ ปกติอยู่
เอาเอาความหาบบ่
อืมความมั่นใจนะว่าได้ตัวกับเจ้าว่าโอ้จับระดับน้ำให้อย่างดีอยู่ได้ไง นี่ปีหน้าจัง จังมาแก้ให้พ่อไม่พ่อหักไว้เด้อซุมนี่บ่ได้ดอกง่ายบ่ได้ดอกห้าแป๊วปีนี้
เออ ปีหน้าคันมันมันบ่หาบแสดงว่ามันเป็นน้ำฝนบ่ <laughs>
บ่หาแปลว่ากระเตี้ยมันขาดที่ไง ไปน้ำฝนแล้ว
เออ ปกติคันเกรดราคาอีกอีกอีกราคาที่บ่จับระดับน้ำนี่อีกราคาหนึ่งเด้
เฮ็ดได้เบิด
เพราะว่า อันนี้เป็นงานฝีมือเนาะครับ <laughs>
อันนี้เป็นงานโมฝีมือเลยได้ใส่น้ำ ของไรเขาใส่กล้องเนาะเขาไปหากิน
เออ
เอาผู้ปัญญาเศร้าบ้านเนาะ
<laughs> กล้องตัวละสามหมื่นพู้นเนาะ <laughs> ไม้ไผ่เราหาเอาอยู่แล้วนี่ <laughs>
ปัญญาเศร้าบ้านเนาะแต่สี่ตัว พ่อแม่เฮ็ดเฮียนก็แบบนี้ล่ะ
ได้อยู่ได้เซาอยู่เดะล่ะติ
ว่าที่นี่เฮาก็ เอากลางเป็นโตจับ
เอากางเป็นแบบมันเถาะ
เอาว่าเฮาสิร่องน้ำให้น้ำประมาณคืบหนึงมันสิทั่วบ่นี่เฮาก็ดึง หลักกลางขึ้นเป็นตัวจับเลยนี่
อืม
แต่ซ้ำนี่ คืบกว่าๆยังบ่หาบนี่ แสดงว่า น้ำนี่บ่ทั่ว ส่วนมากก็สิร่องประมาณ พี่ละครับประมาณปลายคืบพี่ละเพราะว่ามันสิข้านไปหาคารักอยู่ มันต้องบวกลบใส่กัน เขาก็ลักกลางไปแทกเอา เขาอยากรู้จักว่าเขาสิได้ ถมขึ้นถมลงหลายซำใด ตามอีกว่าเพิ่นพาว่าว่า พวกว่าของแต่เรา พ่อใหญ่แต่เราพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เด้อครับ พ่อแม่นพ่อไอ้เฮียนเด้อพ่อไอ้เฮียนโอ้สามารถ หากินเก่งเอื้อนละเราแก่เราคือเราอยู่
ขาดค่ามื้อใดก็ได้ <laughs>
ดินนู่นนี่เอาไว้ตะอวยนี่ มันจังบ่ได้อั่น
เอ้าว่าแม่นเอาไว้เก็บตีนบ่แม่นบ่
บ่เอาไว้ตะอวยดิน
โอ
เราเลี้ยวเบิ่งมันอยากต่ำนี่
้
อ่ามันต่ำอีหลีก็อวย อวยโคกไว้
ไว้ อืม
น้ำพอดีก็เก็บขึ้นเลย เฮ็ดแนวใดมันสิแล้วเราต้องเฮ็ดหาแล้วมื้อ อาจารย์มื้ออื่นนี่บ่ขาดทุน
คุยกันอีกก็ได้ตั่วมื้ออื่น
คุยดูหลายเลยเจ้ามาหาก็เบิดหลายขวด
<laughs> โทรหาต่อไซบางอย่าง เสี่ยต่อว่าจำศีลอยู่อู่อยู่ว่าซั่น
ว่า
ออกมาแต่แม่วะ เอาเบียร์ออกมาแลก แลกกัน
เอาอีบ้าหมอมหนักโพด จับพวงไล่ซื้อเขาเสียเทียลังหมดเนาะ ผู้ใดจะมีปัญญาจ้าง
รายวันบ่
รายวันบ่
<laughs>
กลับมาอะไรเมื่อกับเมื่อกี่ก้อนกี่ก้อนก่อน ว่าซ้ำนี่ซ้ำนี่ระดับสายตาเขาพ่อกาได้
เนาะ
นี่ผมจำแต่ว่าน้ำที่กลัวกันบ่บัด
เป็นถามพ่อใหญ่อยู่เรือนเพิ่นว่าหาบแล้วเดะนี่
ไม่ อ้างเกียคือจำตัวอยู่ขวาง
<laughs> หาบแล้วหลาน
อยากอยากรับอยู่งานเนี่ยสั
<laughs>
อ่ะจิ้มกล้องจะเข้านะจับใจอย่างซอย
ครับผมฮอดขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ปรับหาบครับ เก็บงาน
โอ้ยจะแม่มึงได้คักเนาะหาขวางแม่ เกียดบ่ทันละพ่อคว้างอยู่ อาแรกบ่เอาลังหนึงบ่ บวกห้างแตกบ่ โอ้ยหาขวางเลย
เอ้ย มาครับ
ไปบ่ได้กูนอกเนาะ
จบงานแล้วหัวหน้าว่าสิจบงานแล้วมื้ออื่นว่าซั้น
เรียกกู เรียกกู มึงรอดอยู่
<laughs> มื้อนี้มีมีขวดมาดึงออกจากพวงมาลัย
ไปหากินเหล้านอนไว้บ่
<laughs>
ไปมือบ่เที่ยง
แม่นหัวหน้า
มือบ่เที่ยงมือบ่ได้ดอก
โอ้ยมึงเสียกูดิกูนอนกู
อิหยัง
โอ
นอนอยู่ซื่อ
้กูนายไล่แม่นกูได้บาด
ว่าไปหาตัดเด้อไปบ่ตัดกระจงยาวคือไอ้ดอนย่างทั่วบ้านมันมอไซค์ก็สิห่างกูเดี๋ยวเบิ่ง
นี่แหละครับแต่ละ
เดี๋ยวสิตัดอยู่
มันเคียงเปลี่ยนเปลี่ยนรู้ขี่ยางเดียวเนาะ
เออแม่นเนาะ
คุ้มมีมอไซค์กันนี่จับแวมไหนเมายามนั้นแบบบ่ต้องเสียเงินเนาะ
เออมันไม่ยังดอก
เสี่ย
น้ำมันบ่ต้องเติม
นายกูแล้ว
ส่ำมื้อวานแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ <laughs> ได้ยินข่าวว่า
บ่ได้ยังบ่ได้
อั่น เขาเจ้าสิเลือกผู้ใหญ่บ้านให้เรา เราสิว่าจั่งใด
โอ้ย
เราไปฟังเพิ่นปราศรัยบ่
เอาสิบ่ได้ฟังอยู่บ่อีกหน่อย
บ่
เว้ยให้กินน้ำเนี้ย
ฮะ
กินเนี้ย
บ่มีเสียง บ่ให้กินนำ
กินไว้คนละบ้านเนาะมึง
<laughs> เออ คนละบ้านเนาะ
หาขอกินน้ำบริวารหมูสามหมูเดียว
เนี้ย
เออ
เอาไอ้ไหนหมู่สามก็มีเรียกแล้วเว้ย กินกับหมู่ผู้ได้เรียกตัวหมู่สิบเอ็ดแม่
โอ้ย บ่อยากเป็นอีกบ่คือบ่ถาม
คำเสแม่
<laughs>
โอ้ยกินน้ำเนี้ยห่วย
หาก็เจ้าลูกชายก็เจ้าลงเลยบาทนี่ถามกินอีกก็ได้ด้วย
เออ
หัวหน้ากินก็เจ้าว่าอื่น
ไหน
กินก็เจ้าว่ามื้ออื่นเนาะ
โอ้ยบ่ได้ยากดอกอันนี้
โอ้ยกินไม่ให้แก้วเนี้ยเห็นว่าก็เลย
แช่ไว้ในตู้เย็นบ่ยังบ่แม่นมึงเนาะว่าเลาะหากินเบิดสมองเลยกินไปหยัง
บ่มีงานศพไปแก้เลย แก้ก็คือเลาะบ้าน
นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อแลง
เอาไปคนมันให้กิน
เว้านัวหัวม่วนครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าบ่ว่าก็ขุดเลยนี่
เออ
เอามึงคนเสียงเหยียบ
มีมันอยู่สิบสองไร่เงินแสนไปปลายอยู่แล้วนั่น
ฮะ
เหยียบมึงคนใส่
นั่งถือโทรศัพท์นั่น
คนใส่
ฮะ
คนใส่
ต้องห่วง
นี่เด้
อยู่ใส่นี่
เอ้า อยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวกูเอิ้นมึงดอกว่าแม่
บ้านนี่
<laughs>
ว่าเบิ่นกูบ่ได้เด้
มาแล้วดิ
ฮะ
เบิ่นกูบ่ได้เด้กูต้องได้คันกูมาก็ต้องต้องได้เสียเด้
ถ้ามึงสภาพนี่กูก็บ่เอิ้นเลย เรื่องสภาพมึงเอานะ
โอ้ยยามกูนะยามกูดีบ่เคยมาเกีย
เออ เอ้า ก็ได้เว้าหัวหัวม่วนยามบ่ดีนั่นล่ะ
บอกมึงไปย่องคือเด็กน้อยอุ้ยเก่งมากลาเก่งเก่งวางอยู่
มึงเนี่ยไปหัวหน้ายามกูดีกูกูก็เฮ็ดไปตามภาษากูเด้แต่ว่ากูเมื่อยกูล้มกูเด้กูนั่งกูนั่งแนมหน้าคนอยู่กูนั่งแนมหน้า
นะครับ
กูว่าลางเลยก็เป็น
เดี๋ยว ปีงานละ
การบ่มคนเนี่ยกูเมื่อยเว้ย
คู่ภาระเจ้าฟังเลยคู่ภาระ ภาระของครอบครัว
<laughs> ครูบาล่ะ
ภาระของครอบครัวเนี่ยคู่ภาระ
กูว่าลางนี่เนาะว่ามันเมื่อยมันนางจอกกว่าแล้วมันบ่สนใจหยังเนี่ย
เออ
ว่าจะกูสิบอก
บ่เอาหยัง
หืม
ผู้ใดบอกนำเนาะ
บ่เว้านำไผบ่บ่เห็นอิหยังนำไผพร้อม
เฮ็ดพร้อม
อาดอาดมากวางแย่ไหมอาด บ่สนใจหยังนั่ง
เมื่อยเนาะเห็นคนเมื่อยเนาะ
กินน้ำ กินน้ำบ่กินน้ำอยู่กินน้ำอยู่
เมื่อยเดี๋ยวสิแตกเราไร
คนใจมันสิขาดแล้วเนาะมันสิเบิดแล้วเนาะ
กินเฮ็ดเวียกไว้ว่ามันเฮ็ดได้เนาะ
บ่กูบ่ได้กิน บ่ได้กินแต่ว่ากูเมื่อยอีหลียอมรับกูเมื่อย
อืม
เมื่อย คันกูเมื่อยกูบ่บ่ได้ต่อ
อืม
นิสัยกูนั่งอยู่ซื่อ
โอ้กูคือกันคันกูเมื่อย
กูนั่งอยู่ตามภาษา
<laughs> กูนั่งเซาเมื่อยก่อน <laughs>
ว่าให้คนงานเขาเข้าใจกันได้ไหมเนาะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำเขาเดี๋ยวหันใจบ่ทั่วท้องก็นี่ยังใครหมดล่ะ
เออ เออ เออ
บ่ปาก
อันนี้นั่งเลยติ
บ่ปากเลยหาย่างเขาห่มไปพุ่นคือจังมันเฮ็ดหยังงี้ เฮ็ดอีหยังเฮียอยู่พุ่น
ให้ตัวขี่มอไซค์เข้าบ้านพร้อมโย เจ้าเมื่อยนะกะว่าบ่ายสามมาไหม
อะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนครับ ไปหาฟังพยาบาลใหม่ปราศรัยก่อน เสี่ย
นะ
เอาแบบใดเรา
เฮ้ยมักแบบไรจัดไปเลยเอา
เนาะ
นี่ ขากัวขากล้วยโดนกินได้ไว้
พันหนึ่งกับพันหาเด้ออ้างอยู่
โอ๊ย บ่ขายเดะอ้ายเสียง
โอ้ย
บ่ขายบ่ขาย
อุ้ยไปมั้ย
บ่มักเงินปานใดเดะ คันบ่หลายพอ
พ่อแบบเนี้ย
<laughs> โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ <chuckles>
ไปมันกันแน่เว้ย